นี่ ดอกแคป่าผัดน้ำมันหอย อันนี้ขนุนอ่อนสด อันนี้น้ำพริกปลากระป๋อง กินกับ มะกอกใช่ไหมมะกอกป่า อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ๋อนี่ยอดมะม่วง
เรา
สะเดา
ยอดมะม่วง
สะเดาวันนี้อันนี้ยอดมะม่วง
มะม่วง
โอ้โหเด็ดๆทั้งนั้น
กินข้าวกินปลาแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ ระหว่างทางก็แวะห้วยปะชิสักนิดนึง ห้วยหน้าแล้งนี่จำแทบไม่ได้อะคือมันไม่หลงเหลือความเป็นลำห้วยเลยอะเหลือแต่ทราย กับหิน น้ำมันก็เหลือตามโขดหินเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นธรรมชาตินะครับมันมีฤดูกาลของมันสัตว์ป่าที่อยู่ในนั้นเขาก็ต้องปรับตัว แต่มันก็ไม่น่าจะเดือดร้อนนะเพราะว่ามันก็วิวัฒนาการมาแบบนี้
ครับ
มันก็คงจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมานาน
อ๋อน้ำมัน ซุดลงมา ถนนขาดไหมไม่ขาดเนาะ
อันเนี้ยที่ผมว่ามันแปลกดีคือลักษณะของห้วยปาชิอ่ะ พอจุดที่มัน ตัดถนนน่ะ
เมื่อก่อนหัวหน้าใช้วัด
ลำห้วยเองอ่ะ ไอ้ตัวน้ำของมันน่ะมันมุดลงใต้ดินแล้วมันก็ มุดออกมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งแปลกผมไม่เคยเห็นห้วยแบบนี้มาก่อน อันนี้ก็ทางไป ที่มหาราชครับไม่ไกลแล้ว จากตรงนั้นนะครับแต่ว่าถนนก็ยังมีบางช่วงที่มัน ไม่ได้เป็นโคลนแต่ว่าร่องมันยังลึกนะฮะแล้วรถ Fortuner ที่ขับไปมันไม่ได้ยกสูงอะไร ก็กลัวจะไปติดเหมือนกันถ้าตรงไหนที่พอจะคล่อมได้ก็คล่อมตรงไหนไม่ได้ก็ต้องค่อยๆหยอดค่อยๆลงร่องไปนะครับก็อันตรายเหมือนกันถ้าขึ้นไปแขวนนี่ก็ยุ่งเหมือนกัน นี้เส้นทางนะครับ ก็ไม่ไกลครับไม่ไกล ก็จะ ถึงหน่วยมหาราชและซ้ายมือเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมากางเต็นท์นะครับพอข้ามลำห้วยซ่งไทไปก็จะเป็นโซนของเจ้าหน้าที่แล้ว แต่ก่อนเนี่ยหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราชก็ชื่อว่าหน่วยซ่งไทนี่แหละครับผมมาอยากมานานมากแล้วไม่เคยมีโอกาสได้มา ครั้งนี้ก็ได้มาจริงๆสักทีเพราะได้ยินชื่อมาตลอดอะซ่งไทชื่อมันแปลกอะแต่มันแปลกทุกชื่อแหละครับที่ อยู่ในทุ่งใหญ่นี่แหละเพราะว่าเป็นชื่อภาษากะเหรี่ยงนะครับ ก็ข้ามลำห้วยมาห้วยซ่งไทเนี่ยก็เป็น เขาเรียกอะไรอะสำคัญมากอะเป็นที่ให้เจ้าหน้าที่ใช้กินใช้ดื่มใช้ทำ อุปโภคบริโภคนะครับ ขับเข้ามา ก็ดีครับก็ใหญ่โตครับเป็น แต่ก่อนเป็นที่ทำการเขตเก่านะครับแต่ตอนนี้ย้ายออกไปแล้วสถานที่ก็จะกว้างขวาง
บ้านพักเราคืนนี้ครับ
พี่แป๊ะเขาเตรียมให้ที่นี่ใช่ไหม
บ้านเซซาโว
เขาเตรียมไว้ให้ที่นี่ใช่ไหมคะ
นี่ไงผูกเปลได้เลย คนละเสา เพื่อผู้พิทักษ์ มีเตียงให้เรียบร้อย มีห้องน้ำนะครับ โรงครัว หน่วยพิทักษ์ป่ามหาราชนะครับ ก่อนหน่วยนี้เป็นที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ด้านทิศตะวันตก นี่คือรถทีมงานแม่ครัวของเรา เย็นนี้ทำอะไรกินกันครับ
น้ำพริกกะปิค่ะ
น้ำพริกกะปิโอ้
ต้มข่าไก่ค่ะ
วันนะ
ผัดดอกกะหล่ำค่ะ ปลาทอด
ครัวนี้แจ๋วดีนะมันเป็นไม้ไม้ 2 5 4 6โอ้โห ภาพยุคบุกเบิก ใครนะ
พี่วีรวัฒน์
อ๋อพี่วิรวัฒน์ นี่ใครบ้างเนี่ย
ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นแกไม่มี
อันนี้
โอเคครับหนึ่งสองอีกรูปครับหนึ่งสอง ครับ
คุณ
ได้
แล้วพี่ไปกันไหนเนี่ย
คันนี้ก็ได้คันนู้นก็ได้
คันไหนที่ว่างมากกันวะ
มันมีสองคนขึ้นมาได้เลย
คันหน้ายังไม่มี
ไม่กล้านั่งเลยเดี๋ยวแม่งพรึบลงไป
ใช่ใช่อันตราย
ระวัง
ต้องนั่งคันหน้านะ
พร้อมครับ
และเซซาโวแปลว่าอะไร ภาษากะเหรี่ยงเนาะ
เซซาโวนี่คือเป็นลูกไม้สีแดง
อ๋อเขาก็เลยเรียกโซนนั้นว่าโซนลูกไม้แดงใช่ไหมที่
ครับเมื่อก่อนเขาเรียกไอ้ลูกไม้แดง ครับเดี๋ยวนี้เขา เรียกเป็นเซซาโว
เออนี่เราวิ่งตามห้วยนะ
เพราะถ้าหน้าน้ำก็ตก
ก็วิ่งอยู่ครับ น้ำจะไม่เยอะครับ
ผมได้กลิ่นซาก
มันมีกลิ่นสร้าง โอ้นี่ไง น่ากระทิงครับ
ว้าว กระทิงเนาะตัวเมียเนาะเขาแคบ อันเนี้ยเหรอโป่งไผ่
โป่งไผ่ครับ
ไอ้คุ้นๆอยู่นะ
ไอ้ที่ว่าต้นสายเนี่ยครับ ทีแรกเขาเรียกต้นสาย
อ่า
โป่งสายครับ
ว้าว นี่ต้นไทรของโป่ง แล้วก็มีซากกระทิงด้วย
ใส่กระติกน่าจะเป็นเสือเลยครับ
โอ้แน่นอนกระทิงก็ต้องเสือแหละ
ครับ ก็วันสองวันก่อนก็ไปตะโกนอยู่ที่หน่วยครับ
เสียงเสือเหรอฮะ
ครับผม เอ้าแต่หมุนต่อเลยครับ หน่อยครับ
โอเค
โอเคพี่พอ
ครับ ถ่ายไว้ อะไรเข้า
ไม่แรง
พี่คันน็อตหมดแล้วเหรอครับ คันหมดทุกตัวแล้วเหรอ
ครับ
โอ้เร็วจัง
แม่แรงทำไมหัวเป็นอย่างนี้อ่ะพี่
ไหน ไม่เป็นไรพี่ใช้ได้
ได้
ได้
โอ้โห โดนเนี่ยโดนอะไรวะเนี่ย
ปี2 ปีไม่มีทีวีดู
มีให้ดูแต่ไม่มีภาพ
ไม่ดูมา2 ปีแล้วเหรอ ตาย
ดีนะพี่โน้ตมาเองได้รู้เนี่ย
ไม่แล้วที่ผ่านมาก็นั่งดูทีวีที่
ก็มีให้ดูก็มีให้ดูแต่ไม่มีรูปครับ
ดูทีวีไง
ไม่ก็มีทีวีให้ดูไง
เมื่อกี้
ไม่งั้นปีน ปีนเลยนะปีน
มาแล้วมาแล้ว สัญญาณภาพแรก ในรอบ2 ปี
โอ้ยเห็นจอโอ้ย
นี่
คุณภาพแล้วว่ะ
ไปช่องหนึ่งนะโอเค
ไอ้น้อยกดคำว่า PSI ก่อน
เสร็จแล้ว
อ๋อต้องจูนไอ้นุ่นอย่างเดียว
เขาจูนมาแล้วครับพี่
ที่จะ
จูนมาช่องมา
ที่จานดาวเทียม
อ๋อเสียบมันน่าจะใช้ได้เลยนะเขาจูนช่องมาแล้ว
น้อยน้อยน้อย
เหลือที่จานอย่างเดียวเลย
กดคำว่า PSI ก่อน
มันมาลีเป็นจานแล้ว
เนี่ยเพลง
เอาไปสัญญาณไม่มีล่ะ
ต้องอยู่ที่จาน
คืนนี้ต้องดูให้ได้เนาะ คืนนี้เราต้องได้ดูทีวีกัน
เอารวดเดี๋ยวรวดมาครับ ครีมมีปะ
คือทีวีอ่ะมันเป็นสิ่งของที่เราคนเมืองมองว่าแบบ มันก็แค่ทีวีเนาะมันก็มีอยู่ทุกที่แหละ แต่ว่าในป่าเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบ พิทักษ์ป่าเขาดีใจกันมากนะครับที่เราเอาทีวีเครื่องใหม่มาให้เขาอ่ะ
โหจานเก่าสภาพ
ครับอันนี้แกะ
เอาไว้ตากปลาเค็มหรือเปล่า
แต่ว่า ทีวีอ่ะ เขาเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยแต่ปัญหาคือด้วยความที่เขาไม่ได้ดูกันนานไอ้จาน ดาวเทียมที่ใช้องศามันไม่ตรงครับ ก็เลยต้องไปปรับ แต่ว่าพวกพี่ๆพิทักษ์ป่าเนี่ยเขาก็เซียนอยู่แล้ว มีฝีมือช่างทุกคนแป๊บเดียวเขาก็ set up เรียบร้อยครับดีใจกันใหญ่
70แล้ว
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ไม่ต้องขอบคุณผม มาแล้วทีวีแรก
ผมนอนนี่แหละ
โอ้ยมีคนมานอนเพียบเลย
ทีวีแรก2 ปี
นี่ได้2 ปี
พอล็อกเลย
พอมันองเสียมาได้มันก็ได้เลยเนาะ
พอได้ทีวีใหม่ทุกคน happy มากเลยได้ดูข่าวได้ดูกีฬา ได้รู้ข่าวสารของโลกภายนอกสลับกัน ผมเนี่ยเวลาเข้าป่าผมชอบมากเลยที่จะ ไม่ดูทีวี ไม่ดูทีวีอ่ะเพราะผมไม่อยากรู้เรื่องภายนอกผม ไปผมก็อยากจะอยู่กับธรรมชาติไม่อยากรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน มันก็ต่างกันนะครับเราคนเมืองแล้วก็ เข้าป่าเพื่อปลีกวิเวกแต่คนที่เขาทำงานใช้ชีวิตอยู่ในป่า เขาก็อยากรู้เรื่องราวของโลกภายนอกว่าเป็นยังไง